เออผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นฮัลโหล ป้าน้องสาวมาหาพี่น้องจอยจอย พาผู้ใดมาจอยนั่น เดี๋ยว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 มาแต่ใสเดี๋ยวมาแต่ใสเดี๋ยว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 สวัสดีค่ะ น้องไฮ แล้วก็น้องเปียสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ปาดไปจะไหนมานี่คือได้มาสวัสดป่ะพี่
ปิดวงแล้วค่ะ
ปิดวงแล้วโอ้เพราะฉะนั้นมายี่สิบสองเนาะยี่สิบสองไปปิดวงอยู่บนนี้เข้า
สองพอกันค่ะ
น้องเปียครับอดีตนางเอกสาวเพชรลำเพลินนะครับวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนมากับน้องไฮ
เปีย
โอเค
ผมผมติดตามเราอยู่ดิ
ว่า
ครับจนให้น้ำเล่าผมนี่นางเอกเปียเราสูก
เป็นอย่างคือไห้น้ำ ว่า
สูก
เออจ้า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 
อันนั้นพวด
เอามามาจานตุ้มมาพอดี นักร้องมาออดิชั่นเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องครับถ่ายคลิปน้องเปียก่อนครับ นักร้องมาออดิชั่นนักร้องมาออดิชั่นรับบ่เด้
ครับพี่น้องครับรับบ่รับบ่
รับบ่รับบ่
รับเลยรับเลย
น้องสาวหล่ะ อยู่ อยู่น้ำกันมาตั้งแต่พศอยู่ผับพุ่น สมัยอยู่ผับพุ่นตะกี้อยู่แสงจันทร์เนาะ
ก่อนอยู่ผับอีกอ้าย
ก่อนก่อนก่อน
ก่อนอยู่ผับตั้งแต่อยู่พุ่นล่ะตั้งแต่อยู่วงเก่า
ก่อนอยู่ผับอีก อ่าอ่าอ่า ก่อนอยู่ผับอีก สุดยอด
ไปอยู่น้ำบ่
ไปอยู่น้ำกันตะกี้แต่ว่าอยู่คนละวง
บ่ไปอยู่น้ำบ่เนี่ย
ฮะ อยู่ซ่านเราบ่ห่วยไปแล้วไปมื้อนี่แล้ววะ
เจ้าสิซา
เขาเจ้าสีซาเอาเอาเอาทำมาหากินเท่ามัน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 อ่ามาไล่เยอะๆมาไล่ปังๆจ้าอ้าวบ่รบกวนเวลาแล้วนั่งไล่สดเล่นต่อ จ้าอ้าวสองสาวคู่แฝดข่อยกันมา ไม่อย่างน้อมาได้เนาะ น้องเปียมาหาน้องไฮ มาแล้วค่ะนี่นี่เนิร์ดเนิร์ดเอาเต้นมากลางเองมาลูก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาไหมเนี่ย
พ่อพ่อบ่มาค่ะมาแต่แม่
พ่อบ่มามาแต่แม่แม่ขับรถบ่
แม่นค่ะ
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะสาวคู่แฝดประจำเพชรลำเพลินน้องเนเน่น้องเนิร์ดเนิร์ดไปกลางเต็นท์ก่อนลูกค่ะ แสละได้มองอยู่แล้วบ่เปียเอ้ย นี่บ่โอเคโอเคนี่ละรถได้จอดอยู่นี่ละ แต่อยากไปเล่นน้ำ เอาเห็ดเพาะมาขายกำลังไล่สดขายเห็ดเพาะกันอยู่นี่
เอาอีบ่
เต็มถังอยู่หันไปเบิ่งที่หลาบ่เสือ
โลเท่าไหร่
ฮะสองห้า
โลละสองร้อยห้าสิบ
จ้า ล้างแล้วเรียบร้อยฟิตแข็งไว้ด้วยไปดูก็ได้ไปไปดูไป พาน้องสาวหลาไปเบิ่งเห็ดเพาะก่อน นางเอกเปียนางเอกเปีย เอ้าไม่ยังอีกบาทเนี่ยมาห้องแห้งเถอะ
ครับโอ้ยตื่นเบื่อมันคนเลย
เออ เอาไม่ยังสั่น
ตั้งแต่นั่งฟ้า
เปียเปียนี่เอง ตื่นเบิดว่าเป็นคน
มาครับผู้ใด
เหมือนมาเป็นคน
โอ้ขอบคุณที่ตอบครับ
อ่า อ่ายังไม่ตอบเลยครับ
เอาอัน
ไปเปิดเบิ้งอีหลาเปิดเบิ้ง
แล้วแล้วเลยนี่นอนนี่เนาะ
แล้วแล้ว
โอ้พอแม่นได้มา
เขาปิดวงแล้ว
เหรอ
เออพุ่นพุ่นพุ่นทางเทิงพุ่น
เมาเมาเมา
อ่านั่นแหละเห็ดเพาะเห็ดเพาะ เอาเมื่อตอนผู้เฒ่าบ่
มันบ่ได้เมื่อแต่ว่าก็
เออเอาเสียไปดีก่อน
หรือเจ้าช่างเอาก็ได้ครับ
เออไม่ต้องเอาเดี๋ยวมาทางไอ้แกงกินก้อนก็ได้
ไอเอาเอาไว้
ได้ได้ได้เอาไว้นั่นละ เอาเสียไว้เย็นก่อน เอาเมื่อตอนผู้เฒ่า
โอ้
บ่แล้วเมื่อกินจะของ
เอาเมื่อกี้เองโอ้เอาโอเคโอเค
เดี๋ยวอันไอ้ขายตลอดยื่นบ่
แม่นแม่นอยู่นี่ละ
เพราะว่าคัน กลับบ้านไปยังสิสั่งเอานะ
จ้าจ้าจ้า
เอารถเดี๋ยวบ่ได้จ่ายเงินไอ้
<laughs> เงินมาตั้งใจดอกแซกกี้
สวัสดี
อ้วนติเลยจอยด้วยนี่
อรไทยด้วยครับสวัสดี
เป็นตะได
สวยบ้าสวยบ้า
เป็นมาตะได ใช้ร้อยขึ้นได้นี่
อืม อ้าวโอเคจังว่ากันดีละ จังว่ากันค่ะ ทีมงานกำลังนั่งไลฟ์สดกันอยู่นะครับตอนนี้ขอบคุณ พี่สาวโคราชขอบคุณแม่เอนะครับ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับ
ที่ อ่าสนับสนุนเด็ดเพาะให้ทีมงานนะครับแม่แอแล้วก็พี่สาวโคราชแล้วก็พี่ธนพัฒน์นะครับให้นางเอกหนูบนแล้วสิป้าเสียออกไปรอแจก อ่าจังหน่อยจังหน่อย มาแล้วบอดีด้วย
ครับผมครับผมสวัสดีครับ อ้าวอีแม่ผมก็มานะครับ
พี่สาวโคราชบอกว่าเอาเห็ดเพาะให้โลนึง
มา ครับถ่าย
อยู่ในถังมือเศร้าจังเอาก็ได้
โอเคครับ
เนาะโอเคเนาะรับทราบเดี๋ยวจาน
รับทราบรับทราบ
จานโดนอีกโลนึง
พี่สาวโคราชด้วยนะครับผม
ครับผม
นี่กับเรือของจาน
โอเค
อันนี้ครับ
ดุลครับเอ่อจานต้อง
เดี๋ยวจานโดนก็เสียไว้ในถังนี่ละ มือจังเอาเพราะอันสิบ่มีหม่องเสีย
ของจานดุลครับจานต้องคนละกิโล
โอเค เห็ดเพาะหนึ่งโล
ว่าได้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นไปกินงามเพียรงาม
สวัสดี
แมน
ครับพี่น้อง
โอเคโอเค
เพิ่นมักแท้ๆเด้
คุณแม่นะครับแม่เอฟซีของพี่น้องแม่วงเดือนสวัสดี
เห็ดเพาะก็ไปผู้เฒ่าเกียง
ผมสิแกงเอง
ว่า ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ็ดเพาะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดเพาะผู้ใดก่อน
เห็ดเพาะโลละสองร้อยห้าสิบครับ
อันของผู้ใด เอฟ ซี ไผเขา
ฮะ
เอฟ ซี เป็นฝากมา
จังหวะเด้อผมเป็นของผมตัวนั้น
เดี๋ยวบ่แม่นของบ่แม่นของอาจารย์
ครับ ตัวนี้ของผมนี่เพิ่นฝากมาให้ น้องโนบน
ได้ยินว่าได้เห็นพอน้ำมูลเหมือนมาค่ะ
พี่พัดพี่พัดให้มาหนึ่งโล
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ในถังก่อนเพราะมันมีที่แช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเนาะ
ได้
อย่าลืมด้วยล่ะเด้อ มีหลายคนอยู่ฝากไว้หัน ของจันดนของพระเอกดีโดของเจ้าของน้องไพลิน จากพี่พัดหนึ่งโลขอบคุณค่ะ โอ้ผู้ใดล่ะหันเอาเอ็ดพอมาหันว่า <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาไปเอาผู้ใดมาอีกบัดนี้เอาฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มามอบเพชรเพาะมามอบเพชรเพาะให้เพิ่น
อ๋อจ้ะ
จ้าจ้าจ้า เอ้ยมองลงบัดนี้ เอ๊บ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 จานดนอยู่ไสล่ะจานดน โอ้ย จนค่ำจนมืดแล้ว พอแต่เห็นหน้าสวัสดีครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หาหารอเห็ดเพาะให้คนก่อน
โอ้
เห็ดเพาะ
ได้มาหลายบอก
พี่พอดก็ได้บักหลายนึงมาแม่นติ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<coughs> ของพี่อันนั้น ของพี่อ้ำนั่น
โอ้
เออเออเออ
วันนี้ happy birthday น้องอ้ำค่ะ
จ้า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 
แม่อวยพรทั้งแชทแล้ว
ขอบคุณค่ะ ครับผมขอบคุณครับอ้าวเอาไหว้พระไหว้พระ จานดนอยู่แสนเนาะจานดนเนาะ อาจารย์โดนหนึ่งโลครับจากพี่สาวโคราช สงสัยอยู่เทั้งเวที อ่ะแล้วจะสิบอกเพิ่นจะได้ก็ใส่ไว้ในตู้น้ำกันเบิดนั่นละนะครับเห็ดเพาะ โอ้ยฮ้อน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 เอ้าสองนางเอกมาแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ นางเอกน้อยกับนางเอกน้อยห่วย ไม่ได้พูดหน่อยๆเว้ย น้องอุ้มน้องอุ้ม ฮะไม่ยังวะเนี่ยหอบยังมากวะเนี่ย <laughs> เอาเอาเอานั่งอยู่ข้างกันเดี๋ยวละเฮ้ามาเนี่ย ฮ้อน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  บ่ทันแล้วท่านทัวบ่ ก๋วยเตี๋ยวนี่คือขายเบิดมือเบิดคำแต่ว่าป๊าดโธ่ ขายดีขายดี
มันจะมาสิเบิดง่ายเนาะเพิ่นเหมาเป็นหมื่นแม่
ป๊าดโธ่เพิ่นน่ะยิบตาบ่ <laughs> แท่งตาแตก
คือว่าคือเหมาหลายแถบคือว่า
แท่งตาแตกซะเนาะ
คือว่าเหมาจักสองหมื่นพอดี
เออหมื่นเดียวก็พอแล้ว
จังว่า
หอนมื่นสอง
อืมหมื่นเดียว
เอาพี่อ่ำมันบ่
เอาพยายามพยายามแฮป
วันนี้ happy birthday พี่ อ่ำนะคะ
happy birthday ค่ะ กินเบิดมือเบิดเว้นยังว่าก๋วยเตี๋ยว
ป้าที่พากันได้กินเบิดมื้อ
คากหลายลุงมาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยครับ
โอ้เอ้าเห็นเห็นเห็นรถอยู่ด้วยนี่
อืม
เลี้ยวตอนเลี้ยว
มามามาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เอาตอนเลี้ยวมาบอกไงทางหน่อยๆไหมตอนลุงขับ
เห็นโดนวะ จานโดนไหม
อยู่ช่วงวิธี
บ่
โตแล้ว
ถ้าพ่อน้ำหาบ่เห็นว่ากัน
วนอยู่หันล่ะ
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะ เสาเฮ็ดเพาะให้เพิ่นโลนึง พี่สาวโคราชฝากมาให้ แต่แต่ว่าก็สิบ่มีหม่องใส่ก็สิได้ฝากถังไว้คือเก่าล่ะ <laughs> เดี๋ยวจังสิบอกเพิ่นมาเอามื้ออื่น
ทำไมแท่นไฟจอยไหมไฟจอยพยาบาลโทรหาไหมลุง
เอ่อนะครับพี่น้องครับกาก <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล ตามหาจานดนก่อนจานดนอดนอยู่ไสว่าอดนวะ ตามหาอดนก่อน ค่ำแล้ว โอ้ พูดอ่ะหน้าห้าน เอ้าอดนไปใส่อดนอ่ะ อดนอซาไปใส่ป่ะ
Two, check, one, one.
อดนอซาไปใส่อดนอซา ว้าวสวนกันตัวนี้ ปาดไฟมานี่ แสบตาเลยไฟวันนี้
One, one, two, two.
Two, one, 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 two,
โอ้สูงขนาดเวทีก็ดี
two, two.
เรืออดลว่าจะมอบเห็ดเพาะให้
Two, two, one, one, two.
โอ้ได้ยินแต่เสียงเห็ดเพาะพี่สาวโคราชให้หนึ่งโล
โอ้ขอบคุณครับ
เอาไปผู้เฒ่าแกงว่าสัน
ให้ผู้เฒ่าพอดีเลยครับ
เอาไว้ในถัง
ครับ
เดี๋ยวจังเอาบอกเฮ้ยจังได
แล้วงานแล้วงาน
อย่าลืมไหนขอเมื่อกว่าไหนมืออื่น
เอาตอนนี้ก็ได้ครับตอนนั้น
บ่เจ้าสิไว้ใส่บ่มีถังใส่บ่น้ำแข็ง
นะครับ มีมีครับมี
โอเคไปไปเอาไปเลยอยู่หลังรถค่อย
โอ้
เอาพี่ทั้งพี่ซ้าย
Two, two, one, one, two, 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 two,
เสร็จละ
เนี่ย
one.
อยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถนั่นไงไปตั้งขางน้ำหาตัวผู้เดียวนี่ล่ะเด้อ
ว้ายอยู่ทางเวทีครับ
ไม่คนอื่นเขาฝากไว้ไงแต่ถ้าไม่ฝากก็ให้เลยให้เลยให้เลย
ครับขอบคุณพี่สาวครับ
ครับผมหนึ่งกิโลจัดไปครบพอดีบาท
ขอบคุณครับโอ้ยเพื่อนแกงเสาพอดีครับ
เออเอาไปจวด
ครับ
ส่วนที่เหลือกะผู้เพิ่นฝากไว้ก็มียังเหลืออีกหลายอยู่ครับเห็ดเพาะหลังเวที